จุดกำเนิดของยางรถยนต์ เวลาเราขับรถไปตามถนน เรามักไม่ค่อยได้คิดถึงสิ่งที่อยู่ใต้ท้องรถเท่าไหร่ ใช่ครับ ผมกำลังพูดถึงยางรถยนต์ สิ่งที่รับน้ำหนักของรถทั้งคัน แถมยังต้องทนกับความร้อนและความเย็น ฝนตกหรือทางขรุขระ แต่ว่าคุณรู้ไหมครับว่ายางรถยนต์เนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไง จุดเริ่มต้นของยางรถยนต์ต้องย้อนกลับไปถึงต้นยางพารา ซึ่งเป็นต้นไม้พื้นถิ่นในทวีปแอฟริกาใต้ ต้นยางนี้ผลิตของเหลวสีขาวข้นที่เรียกว่าน้ำยางหรือลาเท็กซ์ที่มนุษย์รู้จักการนำน้ำยางมาใช้ตั้งแต่สมัยโบราณ โดยชาวมายาและชาวอินคา ใช้น้ำยางทากับลูกบอลเพื่อให้มันเด้ง แต่น้ำยางจากต้นดิบๆก็ยังมีข้อเสีย มันเหนียวเกาะมือ และเมื่ออากาศร้อนก็ยังเหนียวมากขึ้น แต่เมื่อเย็นก็จะแข็ง ซึ่งทำให้มันไม่เหมาะสมสำหรับการใช้งานจริงจัง จนกระทั่งในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่า ชาร์ล กูดเยียร์ ได้ค้นพบกระบวนการที่เรียกว่า วอลคาไนซ์ ซึ่งเป็นการนำยางมาผสมกับกำมะถันแล้ว